ถอดรหัส Sport Marketing สาม บทเรียนความสำเร็จจากแชมป์กีฬา เจ็ด HD ที่ขาย เรื่องราว ได้มากกว่า ผลบอล ขณะที่แฟนบอลกำลังลุ้นระทึก กับการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศฟุตบอล แชมป์กีฬา เจ็ด HD สองพันยี่สิบห้า ระหว่าง โรงเรียนหมอนทองวิทยา และโรงเรียนอบจชัยนาท ในอีกมุมหนึ่งแวดวงการตลาดกลับมองเห็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าผลแพ้ชนะในสนาม เพราะเบื้องหลังทัวร์นาเมนต์กีฬานักเรียนนี้ คือกรณีศึกษาด้าน Sport Marketing ที่เป็นเสมือน ตำราเล่มสำคัญสำหรับยุคดิจิทัล นี่คือ Playbook ที่จับต้องได้สำหรับทุกแบรนด์ ที่ต้องการสร้าง community ที่แข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่ฐานลูกค้า บทเรียนที่ หนึ่ง พลังของ storytelling ที่ขาย ความฝัน ไม่ใช่แค่การแข่งขัน หัวใจความสำเร็จของปีนี้คือ พลังของ storytelling ที่ถูกนำมาใช้อย่างทรงพลังผ่านทีมม้ามืดอย่าง โรงเรียนหมอนทองวิทยา จากฉะเชิงเทราซึ่งเป็นตัวแทนของต้นแบบเรื่องเล่าที่ทรงพลังที่สุดอย่าง Underdog Archetype มวยรองที่สร้างความผูกพันทางอารมณ์กับผู้ชมได้ในทันที ตำนานของพวกเขา ถูกผูกโยงเข้ากับ รถขนฝัน รถบรรทุกสี่ล้อคันเก่าที่โค้ชอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐใช้ขับพานักเรียนมาแข่งขันด้วยตัวเอง และในจังหวะที่นักการตลาดได้แต่ฝันถึง ทีมกลับสร้างซีนที่ประเมินค่าไม่ได้ เมื่อพวกเขาปฏิเสธข้อเสนอรถบัส วี ไอ พี ที่สะดวกสบายกว่าหลังล้มยักษ์อย่าง เทพศิรินทร์ได้สำเร็จและยืนยันที่จะใช้ รถขนฝัน คันเดิมต่อไป การกระทำที่สะท้อนความจริงแท้เพียงครั้งเดียวนี้ สร้างมูลค่าให้แบรนด์ได้มากกว่า แคมเปญโฆษณามูลค่าหลายล้านบาทเสียอีก นี่มันคือคอนเทนต์ชั้นเลิศ ช่อง เจ็ด HD ไม่ได้ขายแค่ การแข่งบอล แต่กำลังขาย ความฝัน และเรื่องราว ที่มัน touch ใจคนดูสุดๆ บทเรียนที่ สอง ไม่ใช่แค่ รายการ แต่คือการสร้าง ไอ พี แบรนด์ที่ยั่งยืน ช่อง เจ็ด HD ไม่ได้มองว่านี่เป็นเพียง รายการกีฬาที่ฉายแล้วจบไป แต่กำลังวางกลยุทธ์ระยะยาวในการปั้น แชมป์กีฬา เจ็ด HD ให้กลายเป็น แบรนด์ หรือทรัพย์สินทางปัญญา ไอ พี ที่แข็งแกร่งเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง การอัปเกรดสู่สี่ซีรีส์กีฬานักเรียน ที่ขยายจากฟุตบอลไปสู่บาสเกตบอล สามคูณสาม วอลเลย์บอล และเซปักตะกร้อไม่ใช่แค่การเพิ่มรายการ แต่เป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดอย่างยิ่ง เพราะมันคือการสร้าง ecosystem ของแบรนด์ ที่ช่วยกระจายความเสี่ยงจากการพึ่งพิงกีฬาชนิดเดียว สร้างการรับรู้ของแบรนด์ได้ตลอดทั้งปี และทำให้แชมป์กีฬา เจ็ด HD เข้าไปอยู่ในใจแฟนกีฬากลุ่มใหม่ๆ ได้อย่างต่อเนื่อง บทเรียนที่ สาม กลยุทธ์ Omni-Channel ที่เปลี่ยนเรื่องราว ให้กลายเป็นไวรัล ความสำเร็จของแคมเปญนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่หน้าจอทีวี แต่เกิดจากการใช้กลยุทธ์ Omni Channel ที่ผสมผสานช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ได้อย่างไร้รอยต่อ เรื่องราวที่ทรงพลังในสนามของรถขนฝัน ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในสนามกีฬา แต่มันกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ถูกส่งต่อสู่โลกออนไลน์ คอนเทนต์ที่จริงแท้นี้ ถูกแชร์และพูดถึงอย่างถล่มทลายผ่าน Facebook TikTok และ YouTube เปลี่ยนเรื่องราวระดับท้องถิ่นให้กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับประเทศ และขับเคลื่อน Engagement ได้อย่างมหาศาล ความสำเร็จนี้พิสูจน์ได้จากตัวเลขผู้สมัครแข่งขันฟุตบอลที่สูงถึง ห้าร้อยสาม ทีมในปีนี้ ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นดัชนีชี้วัดที่ชัดเจนว่า กลยุทธ์ Omni Channel ได้ขยายการเข้าถึง และสร้างให้แบรนด์นี้มีคุณค่าและความน่าสนใจในกลุ่มเป้าหมายได้อย่างแท้จริง บทสรุป จากการแข่งขันกีฬา สู่แพลตฟอร์มซอฟต์พาวเวอร์ ความสำเร็จของแชมป์กีฬา เจ็ด HD ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือการลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์บนความจริงทางการตลาดที่ว่า คอนเทนต์ที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่โฆษณาที่สวยหรู แต่คือเรื่องราวของมนุษย์ที่จริงแท้ ผลลัพธ์ที่ได้จึงไม่ใช่แค่เรตติ้งชั่วข้ามคืน แต่คือการสร้าง ไอ พี ที่แข็งแกร่งและมีมูลค่ามหาศาลกลับคืนสู่แบรนด์ ยิ่งไปกว่านั้น ทัวร์นาเมนต์นี้ยังได้ยกระดับตัวเองจากการแข่งขันกีฬา ให้กลายเป็นแพลตฟอร์มสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลัง เปิดโอกาสให้นักกีฬารุ่นใหม่ ได้ต่อยอดไปสู่การติดทีมชาติ หรือใช้ผลงานยื่นเข้าศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยผ่านระบบ ที แคส นี่คือตัวอย่างขององค์การสร้างแบรนด์ที่มอบ คุณค่า กลับคืนสู่สังคมได้อย่างเป็นรูปธรรม ลองหันกลับมามองแบรนด์ของคุณ คุณกำลังขายแค่สินค้า หรือกำลังบอกเล่าเรื่องราว ที่ผู้คนจะจดจำและพกมันติดตัวไปกับเขา